Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น อาร์เซนอลจับตาโรก้าหวังแย่งตัวแข่งมิลาน อาร์เซนอลจับตามองมาร์คโรก้ากองกลางเอสปันยอนและพร้อมเปิดศึกแย่งชิงตัวแข่งกับเอซีมิลานที่มีข่าวก่อนหน้านี้ เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจโรก้ามาได้สักพักใหญ่แล้ว และได้ยื่นข้อเสนอทาบทามไปยังเอสปันยอนเป็นการหยั่งเชิงก่อนตลาดซื้อขายซัมเมอร์เปิดทำการ รายงานข่าวระบุว่าโรก้ามีค่าฉีกสัญญากับเอสปันยอนอยู่ที่ 35 ล้านปอนด์แต่ด้วยสัญญาที่เหลือเพียงปี 2022 ทำให้เดอะกันเนอร์ต้องการต่อรองราคาด้วยสำหรับโรก้าวัย 23 ปี ลงเล่นตัวจริงให้เอสปันยอนในเกมลาลิก้าสเปนไปถึง 24 เกมในซีซั่นนี้ มีตัวเลขการเข้าเสียบสกัดบอลอยู่ที่ 43 ครั้ง และการตัดบอลอีก 23 ครั้ง เป็นหนึ่งในกองกลางที่ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมาก โดยช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ทีมบาเยิร์นเคยยื่นข้อเสนอขอซื้อ 18 ล้านปอนด์แต่ถูกปฏิเสธไป ปืนเน้นความสำคัญต่อสัญญาใหม่โอบามยองเหนือการเสริมทัพ ปืนใหญ่อาร์เซนอลให้ความสำคัญกับการต่อสัญญาใหม่ของปีแอร์อเมริกโอบามยอง กองหน้าตัวเก่งมากกว่าการซื้อนักเตะใหม่ ดาวเตะวัย 30 ปี เป็นกำลังสำคัญของเดอะกันเนอร์นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมปี 2018 โดยยิงกระจายถึง 61 ประตูจาก 97 เกม ในตอนนี้เขาเหลือสัญญากับทีมอีกเพียงปีเดียวเท่านั้น และอาร์เซนอลก็สุ่มเสี่ยงต่อการเสียนักเตะไปแบบไม่ได้อะไรเลย เมื่อถึงซัมเมอร์หน้าหากตกลงสัญญาใหม่กันไม่ได้ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากเดลี่เทเลกราฟสื่อชื่อดังแดนผู้ดี ระบุว่าอาร์เซนอลหวังใช้ความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่และเอเย่นส่วนตัวของเขาเพื่อหาทางออกในดีลนี้ ทางนี้อาร์เซนอลได้ให้ความสำคัญกับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับโอบามยองเป็นอันดับแรก และพร้อมทุ่มเททุกอย่างเพื่อโน้มน้าวให้เจ้าตัวอยู่ค้าแข้งที่เอมิเรตส์สเตเดียมต่อไป นอกจากนี้ผู้บริหารของสโมสรยังให้ความสำคัญน้อยลงกับการซื้อนักเตะบิ๊กเนมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะแม้แต่นักเตะในทีมก็ถูกร้องขอให้ลดค่าเหนื่อยลงมา อย่างไรก็ตามพวกเขาจะหันไปใช้วิธีการยืมตัวนักเตะเพื่อพัฒนาทีมของมิเกล อาร์เตต้าแทน ไลซิกเตือนอูปาไม่ต่อก็ถูกขายอย่าหวังย้ายฟรี โอลิเวอร์ มินสลาฟ CEO คนเก่งของแอร์เบไลซิก เตือนดาโย อุปาเมกาโนปาการหลังอนาคตไกล มีทางเลือกอนาคตให้แค่2ทางเท่านั้น คือต่อสัญญาฉบับใหม่ หรือถูกขายออกไป สโมสรจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์ย้ายฟรีแบบไร้ค่าตัวอย่างแน่นอน ปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศส ชุดU21 พัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันได้รับการยอมรับว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งในยุโรป ตกเป็นข่าวกับทีมใหญ่มากมาย อย่างเช่นแมนยู บาเยิร์นมิวนิก และอาร์เซนอล เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวออกมาว่า อูปาเมกาโนจะยอมต่อสัญญาที่เหลืออยู่ 12 เดือน กับไลซิกออกไปก่อน โดยมีออปชั่นยอมให้ย้ายทีมในซัมเมอร์หน้า แต่จนถึงขณะนี้แข้งวัย 21 ปี ก็ยังไม่มีวี่แววเซ็นสัญญาใหม่ จนทำให้สโมสรต้องออกมาเตือน ว่าจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์ย้ายทีม แบบไร้ค่าตัวอย่างแน่นอน อูปาเป็นนักเตะคนสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเรา เป็นหนึ่งในแข้งพรสวรรค์ในตำแหน่งของเขา มินสลาฟกล่าวกับบิล สิ่งที่เราสามารถรับรองกับคุณได้ก็คือ เรามีความชัดเจนกับตัวคุณและเอเย่นว่าจะไม่ยอมให้มีการย้ายสโมสรแบบไร้ค่าตัว ในฐานะสโมสรเราจะไม่ยอมให้เกิดขึ้น ดังนั้นจึงมีแค่2ทางเลือกสำหรับเขาจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ หรือถูกขายออกไป ซึ่งผมมั่นใจว่าเราจะรู้เร็วๆนี้ถึงเส้นทางที่เขาจะเลือกเดิน สื่อคาดการณ์อาร์เซนอลจะแอบเล่นเกมกระชับมิตร1นัดก่อนเจอแมนซิตี้ สโมสรอาร์เซนอลทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอาจจะมีโปรแกรมลงเตะนัดกระชับมิตรอีก1นัด ก่อนที่จะลงสนามเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ 17 มิถุนายนนี้ ตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน ทีมปืนใหญ่เพิ่งจะลงเล่นในเกมเรียกความฟิตกับชาวตันแอตแลนติกไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมนั้นได้ทดลองใช้นักเตะไป 23 คน โดยพวกเขาสามารถเอาชนะไปได้ 6-0 อย่างไรก็ตาม ฟุตบอลลอนดอนได้มีรายงานออกมาว่าเดอะกันเนอร์เตรียมจะลงเล่นนัดกระชับมิตรเพื่อเตรียมความพร้อมอีกหนึ่งเกม ก่อนที่จะเจอกับแมนซิตี้ในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ ซึ่งเป็นคู่ตกค้างมาตั้งแต่ก่อนจะมีการหยุดแข่งเมื่อเดือนมีนาคม รายงานดังกล่าวยังระบุว่าสำหรับในเกมนัดนี้สโมสรจะไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆ เหมือนเกมนัดก่อนหน้านั้น โดยการทำเช่นนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันและระวังเรื่องการเดินทางมารอหน้าสนามของแฟนบอล เพื่อให้กำลังใจนักเตะของพวกเขา ซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อระบาด อย่าดีแต่โทษนู่นโทษนี่ เลมันสับเอเมรี่ไม่ดีพอเองที่จะคุมอาร์เซนอล เยนเลมัน อดีตผู้รักษาประตูยุคไร้พ่ายของอาร์เซนอล ออกมาเปิดเผยว่าอูไนเอเมรี่ไม่ดีพอเองที่จะคุมสโมสรอย่างอาร์เซนอล หลังจากเอเมรี่เข้ามาคุมทีมแทนอาร์แซนเวนเกอร์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2018 ก่อนที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งอย่างรวดเร็วในเดือนพฤศจิกายนปี 2019 หลังจากทำผลงานได้ไม่ดีในการออกสตาร์ทฤดูกาลที่ 2 ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม โดยเลมันให้สัมภาษณ์กับสเตเดียมอาสโตรว่าผมเป็นผู้ช่วยโค้ชเมื่อ 2 ปีก่อน และเมื่ออาร์แซนออกไป และอาร์เซนอลได้เปลี่ยนแปลงทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหมด และผมคิดว่าพวกเขาผิดพลาดที่เลือกผิดคน ผมคิดว่าเขาต้องการที่จะดึงสตาฟโค้ชของตัวเองเข้ามา โดยที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ซึ่งผมคิดว่าเขาไม่ได้ต้องการเรา ผมคิดว่ามันเหมือนเป็นของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับเอเมรี่ในการได้รับเลือกให้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมอาร์เซนอล เพราะผมคิดว่าเขาไม่ดีพอ ไม่ดีพอเลย เพราะเขามีปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารและเรื่องภาษา เขาอาจจะมีความคิดดีๆในภาษาสเปน แต่เขาไม่เคยคิดที่จะแปลงให้มาใช้กับฟุตบอลอังกฤษ ตำนานมองปืนหลุดท็อปโฟร์เพราะเหตุนี้ มาตินคีโอน ตำนานปราการหลังของอาร์เซนอล มองว่าอดีตต้นสังกัดของเขาหลุดท็อปโฟร์เพราะทำผลงานได้ไม่ดีในยามที่ต้องเล่นเกมเยือน พรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังจะกลับมาลงเตะกันอีกครั้งในวันที่ 17 มิถุนายนที่จะถึงนี้ หลังพักการแข่งขันมาตั้งแต่เดือนมีนาคมจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อ ในฤดูกาลนี้อาร์เซนอลทำผลงานได้ไม่ดีนัก โดยปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่ 9 ของตาราง มีคะแนนห่างจากอันดับ 4 อย่างเชลซีที่ 8 คะแนน ล่าสุดคีโอนแสดงความเห็นว่าจุดอ่อนของอาร์เซนอลในช่วงที่ผ่านมา คือการเล่นนอกบ้าน ผมคิดว่าพวกเขาคงไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกหากยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้